สวัสดีสมาชิกครับ มีอีโคคาร์มาฝาก1คัน ใครที่สนใจกำลังหาอีโคคาร์เน้นใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทาง ลองชมคันนี้กับ Suzuki Swift ปี 2013 เป็นตัวท็อป พุสตาร์ท ใครที่สนใจชมเช็คทดลองขับมินบุรี 129,000 บาท ผ่อนก็ได้นะครับสำหรับคันนี้เครดิตดีผ่อน 3,500 โดยประมาณผ่อน 5 ปี สภาพโดยรวมคือสวย พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนเอกสารครบ คันนี้เป็นตัวท็อป พุสตาร์ท ชมเช็คทดลองขับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกับราคาแสนต้นๆ อีโคคาร์ปี 2013 เป็นสีน้ำเงินจากโรงงานนะครับ จากโรงงานไม่ได้ทำสีใหม่หรืออย่างไรนะครับ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้มาเลย หลังคาเป็นสีดำนะครับ แจ้งลงเล่มเรียบร้อยตำรวจไม่จับนะครับ สภาพโดยรวมพร้อมใช้ ใครสนใจเข้าใจชมได้เลย ผ่อนก็ได้สดก็ดี หาเอาไปใช้งานรุ่นนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับ อีโคคาร์ เนื่องจากว่ามีความทนทาน แล้วก็อะไหล่ก็หาได้ปกติเป็นรถของค่าย Suzuki สภาพแบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่ ลองพิจารณาโทรสอบถามไลน์ได้ติดต่อได้ ขอรูปขอคลิปได้เลย เป็นพุชสตาร์ทนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่อง 1,200 Eco ตัวท็อป ภายในเบาะหนังระบบไฟฟ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า หาเอาไปใช้งาน ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหา อีโคคาร์ อำนวยความสะดวกประหยัดรับส่งลูกหลาน ซื้อจ่ายกับข้าวเดินทางใกล้ไกลไปได้ครับ ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมและความสะดวกของลูกค้านะครับ ที่เหลือลองชมเช็คพิจารณาได้เลย ตัวนี้สวยๆ สภาพพร้อมๆ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำเอกสารครบสภาพโดยรวมพร้อมใช้ขับใกล้ไกลสบายใจมาดูได้ คันนี้ทำหลังคาดำมานะครับ ก็แจ้งลงเล่มเรียบร้อย ตำรวจไม่จับนะครับ เป็นสีน้ำเงิน ภายนอกภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่ถูกใจเข้าใจหารถ อีโคคาร์ ราคาแสนต้นๆ ก็ลองพิจารณาดูก่อนได้ รถสวยๆ ภายในก็งามๆ มาชมได้เช็คได้ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ตามแฟนคลับแฟนเพจของ Suzuki Swift หรือใน YouTube ก็มีคนรีวิวเยอะเลยครับสำหรับผมเป็นการรีวิวเพื่อการขายก็จะเน้นสภาพคัดสภาพมาฝากให้กับสมาชิก ยิ่งใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นกลัวจะโดนโกหกพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อ เราไม่มีแน่นอนเพราะเราไม่คัดเข้ามาตั้งแต่แรกแล้วครับ ก็สภาพนี้นะครับ ไมล์แท้ 190,000 กิโลเมตร ก็แจ้งตรงไม่มีหมกไม่มี โกงอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็มาชมมาเช็คทดลองขับได้เลย เอกสารแล้วก็มีให้ดู รับประกันการโอนโอนได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ก็ยังได้นะครับ พิจารณาดูก่อนนะครับ ขอบคุณพระคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณจ้า